อุ้ยมื้อนี้เป็นอากาศจังไดดอกลูกพี่
เป็นไง
แต่ว่าข่อยเป็นชิวสมปากแม่นอนผมก็ตื่นแม่
อืม
เดี๋ยวกินน้ำสมให้มันช่วงนะ
อืมอิหยังล่ะแล้วสด
บักม่วงแล้ว
บ่
อือ
ใส่ละบัด
พูดแล้วอยู่ทางพูดแล้วไปเอาให้ข่อยได้เพียง
โอ้ปุ่นบ่
เออไปแล่นแล่นไปเอาให้ข่อยเข้าได้ไป
ใส่ละบักม่วงมัน เอ้อเดี๋ยวถึงบ่ล่ะบัด งอๆคือเอาบ่ได้ล่ะ
ฮะ
คือเอาบ่ได้ล่ะ
ไปหยัง
บ่ถึง
มันบ่ถึง
เออ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้พาข่อยไปเบิ่งดูไปไป
ปุ่นอยู่ปุ่น
คือเอาบ่ได้เลยเนี่ย
ปุ่น
เส เส
นี่ดิ
เนี่ย
เออ
เอาเอาให้ข่อยเบิ่งดูคือเอาบ่ถึงเลย
นั่นแหละ เออนั่น นั่นแหละเอาบ่ถึงอ่ะ ยังไงเอาเห็น
โดดบ่ไหมดู โดดบ่ดู
บ่ถึง